เทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร แหล่งปลูกผลไม้ท้องถิ่นของภาคอีสาน คือต้นหมากเม่า หมากเม่าเป็นผลไม้มักนิยมกินสด และนำมาคั้นน้ำ ซึ่งมีสรรพคุณมากมาย น้ำหมากเม่า เป็นเครื่องดื่มผลไม้สีแดงหรือม่วงเข้มตามธรรมชาติของผลหมากเม่า มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเจือฝาด ได้จากการบีบ อัด ผลหมากเม่าสุก และผ่านกระบวนการเพื่อให้ได้น้ำหมากเม่า ซึ่งถูกผลิตขึ้นในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนคร น้ำหมากเม่าสวนวรรณวงศ์ จังหวัดสกลนคร สินค้า GI สินค้าไทยสู่สากล